สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนตามเคย เดี๋ยวจะตัดใบองุ่น เดี๋ยวจะไปเอารถเข็น แล้วก็จะไปเก็บแตงกวากับมะเขือให้พี่หมื่น ไม่ต้องทำกับข้าว วันนี้เขาจะกินหมูรมควัน เฮ้ย เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่นา เดินไปเดินมา ฝนตกลืมถ่ายให้ดู แฟนยายหมูรมควัน เขาจะกินหมูรมควันกับขนมปัง ยายจะไปเก็บมะเขือเทศกับแตงกวาให้เขาก่อน แล้วก็เอารถเข็นด้วย มาตัดใบองุ่นเนาะ ผ้าเดี๋ยวให้พี่หมื่นเป็นคนเก็บ แฟนยายก็ชอบกินลูกใหญ่ ก็ไม่ชอบกินลูกเล็ก มีการสั่งมา เอา richtig richtig <laughs> นี่ ยายไม่ชอบกินลูกใหญ่ แฟนยายนะ ถ้ามีลูกใหญ่เขาไม่กินหรอก ลูกเล็ก ยังไม่สุกดีเลย โอ้ย ไหนๆ ก็เอากรรไกรมาแล้ว เดี๋ยวไปหาตัดใบมะเขือเทศในบ้านผักก่อน แล้วค่อยไปตัดองุ่น ลูกเล็กๆ สุกฉ่ำๆ ไม่อยากกินเว้ย พี่หมื่นเว้ย ไป บอกเอาแตงกวาลูกสองลูกให้เขาด้วย เขาบอกให้เอาแตงกวาให้เขาด้วย สักหนึ่งลูกสองลูก นี่ ได้ละ โอ้ย นี่มาเก็บแตงกวา มาเห็นมะเขือเทศ เดี๋ยวไปเอาเชือกมาผูกอีกดู เลื้อยไป นี่มันสุกแล้ว นี่ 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 อันที่ยายชอบคือมะเขือเทศอันนี้ น่าจะเป็นราชินีเนาะ นี่ บ้านเรา ที่ยายไปปลูกบ้านเราปีที่แล้ว ขึ้นเองเด้อนี่ น่าจะผูกขึ้นเนาะ ดูดิ ไอ้ที่ตั้งใจไว้ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ตั้งใจไว้จะไปตัดกิ่งองุ่น เดี๋ยวมาเจออันนี้ มาทำอันนี้ก่อน พวกนี้ยายจะไม่ตัดแขนงทิ้ง ยายจะปล่อยไว้นี่แหละ ยายจะตัดใบออกหน่อย จะมาถอนหญ้าแถวๆ นี้แหละ ไปให้กระต่าย นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูมันดก มันดก มันขึ้นเองนะ เดี๋ยวยายจะดึงหญ้าแถวๆ นี้เอาไว้ให้กระต่าย นี่ที่ยายชอบคือตัวนี้ แม้ตัวที่ได้มาไม่คือ ปีนี้ไม่ค่อยพอใจมะเขือเทศเท่าไหร่ ต้นนี้โอเคอยู่พวกนี้ ดูต้นมัน โอเคอยู่ ใหญ่ๆ อยู่ เหมือนกับว่ามันขาดน้ำ มันแล้ง นี่แถวนี้โอเคอยู่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่มาตรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอ้ย ดูพวงนี้เพื่อนๆ นี่ดูพวงนี้ หยดย้อย นี่หยดย้อย เนี่ยมาตรงนี้มันดินมันไปทางโน้น สงสัยแสดงว่าเชอรี่มันเอาสารอาหารไปหมดหรือเปล่า ต้นมันเห็นไหม เล็กๆ นี่ ดกอยู่แต่ต้น <laughs> ดูดิ เล็กๆ เล็กๆ มันไม่ใหญ่อะเนาะ เออ แต่มันก็ดก เมื่อกี้แฟนยายมา อ๋อ มะเขือเทศเริ่มสวยแล้ว ยายเลยบอก โอ้ ไม่ชอบเลย <laughs> ดึงหญ้าออกแล้ว รดน้ำ รดน้ำเสร็จนู่น ไปเจอฟักแม้ว นี่มาตัดใบฟักแม้วออกหน่อย นี่ฟักแม้วเริ่มสวยแล้วนี่ ฟักแม้วดูดิ เดี๋ยวได้ตัดยอดไปแกงเลียงแล้วนี่ ดูดิ เว้ย ถ้าปีนี้สวยนะ ปีหน้ายายจะมาปลูกอีกกระบะหนึ่ง สองกระบะ ไว้กินยอดมันด้วยเนาะ อันนี้มันน้อยโพด ไม่กล้าตัดยอดกิน เดี๋ยวไม่มีลูก นี่ยายจะเอาใบออก ตัดใบข้างล่างมันออก ใบข้างล่างๆ แถวนี้ ใบแก่ๆ นะคะ บางคนก็ถามใช้อะไรปลูก บางคนดูตลอดก็จะรู้ เนี่ย ใช้ลูกมันนั่นแหละปลูกนะ ลูกมันฝังลงดินแล้วก็ออกรากมา ออกหัวมา ส่วนอันนี้ยายผ่าเอาแต่เมล็ดมัน นี่ อันนี้ก็ผ่าเอาแต่เมล็ดมัน อุ้ย รากมันขึ้นมานี่ อันนี้ไม่ได้ผ่า เพาะทั้งลูกเนาะ อันนี้ผ่าเอาลูกมันไปกิน มันก็สวยเหมือนกัน ขึ้นเหมือนกันเนาะ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เหมือนกันเนาะ มาแถวนี้แล้วก็มาแวะชิมผลไม้ อันนี้ไม่ได้เก็บแช่ ไม่ได้เก็บอะไรนะ เก็บกินไป จะอร่อยเหมือนลูกกระทกรกนะ ที่ยายบอกอะ ที่มันเอาเปลือกหุ้มๆ ข้างนอกนะ เหมือนเงาะนะ <laughs> ตำป่านะ รสชาติจะเป็นอย่างนั้นนะ ยังอยู่นะคะ ไม่ได้ไปถึงใบองุ่นสักทีหนึ่งเพื่อนๆ นี่ ดูดิ ดูหญ้ามันขึ้น <laughs> นี่ เอ้ยเนาะ แล้วปลูกไอ้ โรยไอ้ผักชีไว้วันนั้นนะ มันจะเหลือเหรอ มันขึ้นมายายก็ต้องถอนหญ้า มันก็ไปหมดดิ <laughs> เรารดน้ำมัน มันก็เลยขึ้นดีจังเลยเนาะ ก็ปล่อยทิ้งไว้เนี่ย ยายไม่ขุดนะ ไม่ขุดเอารากมันออก เอาไว้ดึงๆ อย่างนี้แหละ เอาไปให้ไก่ เอาไปให้กระต่าย <laughs> หาอาหารให้กระต่ายให้ไก่ นี่ไงผักชี เดี๋ยวยายจะให้ดู นี่ อยู่ตรงนี้โอเคอยู่ ตรงระหว่างตรงนี้ แต่ตรงนี้ยายดึง ก็เอาไว้นิดๆ หน่อยๆ นั่นแหละ ถ้าเห็นก็ ถ้าไม่เห็นก็ไป ถ้าเห็นก็เอาไว้ เอาไว้แค่พอกินเนาะ เผื่ออันโน้นมันหมด อันโน้นก็แก่หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเพาะไว้อีกแหละ เอา พูดถึงผักชี ไปต่อ ได้เต็มกระป๋องแล้ว ไปตัดเมล็ดผักชีก่อน <laughs> จะได้เอามาโรยๆ ไว้แถวๆ นั้น ตรงที่ปลูกสตรอเบอรี่ให้มันขึ้นเนาะ พอดีได้เต็มกระป๋อง พูดถึงสตรอเบอรี่ เอ้ย พูดถึงผักชี ไปต่อ ไปต่อ นี่ ตัดเอาเมล็ดผักชีไว้ เนี่ย ข้าวโพดเนี่ยมันไม่มีเม็ด ไม่มีลูกแล้วมั้งเนาะเพื่อนๆ เนาะ ไม่มีข้าวโพดแล้วมั้งเนี่ย ยายตัดออก ว่าไหม นี่ เอาไปให้กระต่ายกินดีกว่า คงไม่มีแล้วแหละ หรือว่ามี ว้า ตัดไปแล้ว <laughs> แต่ก่อนเสียดาย เสียดาย ตอนนี้ไม่เสียดายแล้ว เพราะว่าไม่มีอาหารให้กระต่าย แต่คิดว่าเขาคงไม่มีหรอก นี่มันออกดอกแล้วเนาะ มันออกดอก ออกดอกแล้ว ไม่มีหรอก ไปให้กระต่ายกินดีกว่า เพื่อนๆ ให้กินอาหารเม็ดยังไม่กินเลย รออาหารยายตะ <laughs> รออาหารยายตะ ติดใจอาหารยายตะบ่นี่ ไม่มีอาหารให้กิน ให้อาหารเม็ดไม่กินเว้ย กินอยู่ แต่กินไม่ชอบเท่าไหร่ แฟนยายแกไม่ขยันไปหาอาหารถอนมาให้หรอก แฟนยายแกไม่ขยันไปถอนมาให้ แกก็เอาหญ้าตากแห้งมาให้ <laughs> แล้วก็อาหารเม็ด ดูมันหนัก มันร่วง มะระก็โตไวไวเพื่อนๆ ดู ฮะ โตไวมากเลย อันนี้สลัด โอ้ย นี่ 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 ตัวทากมากินแล้วนี่ หายไปนี่ อยู่ไหนเนาะ ไปหลบอยู่ไหนเนาะ เอ้ย นี่ ดึงออกไป ยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วแหละเพื่อนๆ มายายขอตัดก่อนเด้อ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนู่นเนาะ ไป เข้าบ้านแล้ว ยายก็ไปเก็บผ้า พี่หมื่นไม่เก็บผ้า เขาบอกว่ามันยังเปียกอยู่ แต่ว่ายายไปเลือกเอา เห็นมันมืดๆ มา มันโดนน้ำฝนนิดหน่อย เมื่อตอนกลางวันมันโดนน้ำฝนนิดหน่อย แล้วมันไม่ค่อย มันซักสี่เครื่องนะ เครื่องแรกข้างในมันแห้งแล้วแหละ แต่ข้างนอกมันไม่แห้ง เดี๋ยวยายไปหาเก็บเอาหน่อยนึง เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ว่าฝนจะตกอีก ไป นี่ นี่เริ่มมาแล้วเด้อเพื่อนๆ อดใจว่ารอให้มันมาเยอะๆ แล้วจะถ่ายให้ดู อันแรกบานไปหมดแล้วนี่ ดอกแรกสวยไหม เฮ้ย ปีนี้ ให้ดูรักเร่หน่อย อวดนิดนึง รักเร่ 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 นี่ สวยเนาะ มันยังไอ้นั่นอยู่ ช่างเถอะ เอาไปให้มันแห้งในบ้านเพื่อนๆ เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝนตก ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนเนาะ มืดมาอีกแล้ว ไป <laughs> 3 ทุ่มพอดีเลยเพื่อนๆ 3 ทุ่มพอดีเลย บ๊ายบาย เสียงรถเกี่ยวข้าว